สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดศรีคุณเมืองนะครับ อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะ พาเดินดูบรรยากาศถนน แล้วก็ดูบริเวณถนนคนเดินนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศว่าภายในบริเวณถนนคนเดินตรงนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ นี่มี อันนี้เป็นรถ เขาบอกว่าเป็นรถสกายแล็บนะครับ ก็คือรถสกายแล็บตัวนี้ก็จะสามารถที่จะพาเที่ยวสถานที่ต่างๆ ภายในเชียงคานได้นะครับ แล้วก็ พาไปภูทอก ตอนเช้านะครับ สำหรับตัวนี้เราก็เดินมาถึงจุด ทางหน้าวัดศรีคุณเมืองนะครับ อันนี้วัดศรีคุณเมืองก็จะเป็นวัดอยู่ตรงกับใกล้ๆถนนคนเดินนะครับ ทางด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับ จุดนี้ซ้ายมือถ้าลงไปด้านล่างนะครับเขาจะมีเป็นการลอยกระทงเพื่อที่จะ เหมือนแบบลอยเคราะห์ลอยโศกออกไปจาก คน จากตัวเราด้วย ร้านค้าต่างๆ เยอะแยะเลย ด้านนี้ก็จะเป็นวัดศรีคุณเมืองนะอันนี้คือเดี๋ยวเราจะมาไหว้ตอนกลางวันนะฮะ เดินดูบรรยากาศกันดีกว่า นี่มีร้านของกินอยู่ฝั่งทางนี้ คือถ้า ในวันที่เรามานี่คือ คนอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ คือแต่ละวันน่ะเขาก็จะต่างกันไปนะบางทีแบบว่า บางวันคนเยอะบางวันคนน้อยร้านค้าเยอะร้านค้าน้อยต่างกันฮะแต่พวกนี้ก็ ร้านค้าอาจจะเดี๋ยวต้องลองดูเดินดูก่อน แต่คนก็พอสมควรเหมือนกันเนาะ อันนี้ พระ อันนี้พระ ขนมครก หรือว่ามันอันนั้นหรือเปล่า มันยังเป็นช่วงแบบเย็นๆอยู่หรือเปล่าก็เลยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะตอนนี้1 ทุ่มแต่มันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ช้าเท่าไหร่นะ ก็ดึกแล้วนะ ข้าวโพด เนี่ยมีร้านข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดคลุกเนย25 บาท มีร้านกุ้งนะฮะ ข้าวขาหมู คือถ้ามาที่นี่ ถ้ามาที่เชียงคานเนี่ยเขาก็ต้องกินกุ้งเสียบไม้เสียบหอยเสียบอะไรเงี้ยนะครับ มันยาย มีแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวชวนพี่สาวกิน <laughs> เนาะอายุเยอะแล้ว พี่สาวก็หลักสี่กว่าไปแล้วนะ ฉะนั้นก็คือ เครื่องดื่มมึนเมาก็พอได้อยู่ เดี๋ยวลองเดินดู อุ้ยมีเสื้อด้วย เสื้อแบบเสื้อคลุม150 บาทนะครับ มีเป็นแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ เอาบวยลืมผัวชิมฟรีอัลมอนด์ก็มี เนี่ยของกินแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเดี๋ยวเราพาเดินต่อเดี๋ยวแบบเดี๋ยวรอพี่สาวมันทำพี่สาวมันกินอะไร อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบตอน1 ทุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นี่มีร้านเบียร์สดมีวุ้นมีเบียร์วุ้นอะไรด้วยนะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราจะพากันเดินก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวขากลับเราถึงจะซื้อของ เพราะว่าเราจะซื้อของไปกินที่พักนะฮะ หมดปลาหมึกวันนี้มันเป็นวันธรรมดาวันนี้ที่เรามาเป็นวันธรรมดานะครับฉะนั้นร้านค้าอะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ ก็ถ้าใครแบบต้องการร้านค้าแบบเยอะๆเลยเนี่ยแนะนำให้มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ บริเวณถนนคนเดินนะครับเนี่ยมีไข่ปิ้งมีอะไร เธอกินแบบเบียร์วุ้นไหม <laughs> มีเบียร์วุ้นด้วยนะ
จะดีเหรอ
โอ้กล้วยย่าง โอ้โห เนี่ยของกินเยอะแยะเลย ร้านนี้เป็นร้านสองผัวเมียนะครับ ก็คือ มีแมวอยู่ด้านหลังนะเขาเลี้ยงแมวเรามาแบบ สองรอบแล้วก็มาเล่นแมวเขาสองรอบ อันนี้ก็เป็นแบบร้านอาหาร นี่ อุ้ยซื้ออันนี้เธอซื้อมะพร้าวแก้วกลับบ้านไปให้ พ่อแม่ให้พ่อแม่กิน เพราะว่าที่นี่มะพร้าวแก้วเขาดัง
ซื้อมะพร้าวแก้วจากร้านเช็คอิน
เนี่ยเขียนชื่อฟรี โอ้โหเนี่ย20 บาทน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เชื่อมา เดี๋ยวเราเดินก่อนเนาะแล้วก็เพราะว่า พี่สาวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ทำอันนี้ ป่ะเดินเดินเดิน อู้ มีอะไรบ้างอะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเราเดินเมื่อกี้เราก็มองวันนี้ไงมะพร้าวแก้วทุกคนมะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้ว ครับ อุ้ยเนี่ยของฝากอะไร เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มากินพวกข้าวต้มพวกโจ๊กพวกอะไรอย่างเงี้ยนะที่ร้านนี้นะครับ เมื่อกี้เราสะดุ้งเราก็สะดุ้งเราก็หันไปมองเขาพอดี คือเราเดินพูดอย่างนี้ทุกคน มันต้องมีคนที่ดูเราอยู่ในช่องเราอยู่แล้วจำเสียงเลยเพราะว่ามันจะมี <laughs> น้องหัน น้องหันแล้วก็น้องหัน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 มามองเขาจำเสียงได้แน่เลยอะแต่เขาไม่กล้าทักแน่เลยอะ ถ้าจำเราได้ก็ทักเราได้นะเรา ไม่แค่เราแค่ไม่เปิดเผยใบหน้าในโซเชียลแต่ว่าถ้าตัวจริง ๆ เจอเราก็ทักเราได้นะ เราไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นทุกคน นี่ก็ อ๋อ นี่เป็นโฮมสเตย์วิผ้า 80 บาท ซื้อไปฝากแม่กันนะ เนี่ยเห็นไหม นี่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 เดี๋ยวบอกพี่สาวกัน
เพราะว่าราคาถือว่าไม่แพงค่ะผืนละ80
อ่า อืม
บาทผืนละ100 บาท
เลือกสิ
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เลือกเลย เลือกเลย อุ้ย แม่ชอบแบบที่มันมีเป็นดิ้นดิ้น เงินเงินเงินปะ ทองทองเงินเงินเนี่ยดิ้นดิ้น สวยดี อุ้ยฟังทางนี้ อุ้ยวันอันนี้ก็เป็นทองทองวัน นี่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 เป็นดิ้นดิ้นเป็นทองทองแม่ชอบแบบทองทองปะ ชอบนะ ด้านลองดู มีหลายแบบ อันนี้ก็สวย นี่ ซื้อไปให้ยายด้วย มันมีหลายแบบมันมีหลายแบบ อันนี้ไหม อันนี้ มันลายไปไหม เอ้ยมันก็เหมือนกันนี่ลายตรงนี้ ไม่รู้เดี๋ยวลองดู ลองเดินดู เลือกดู ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าขาวม้านะครับ1ผืนให้พ่อนะแล้วก็ผ้าพันคอ3ผืนนะก็จะมียายแม่แล้วก็น้าสาวนะครับอันนี้ก็จะซื้อไปฝากจากเชียงคานเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเดินตรงอุ้ยมีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ ช็อกโกแลตบี ฟองดูอย่างเงี้ยเหรอ ไปเดินเดิน เดินต่อเดินต่อ มันเป็นลาย สวยงามตามท้องเรื่อง ซื้อแล้วห้ามมอง <laughs> ซื้อแล้วห้ามมองห้ามมองร้านต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอุ้ยนี่ มันมีอันนี้ด้วย เป็นของเล่นเหรอ อ๋อมันเป็นแบบตุ๊กตาผีตาโขน กระเป๋า โอ้ ของเล่นเยอะมาก น่าซื้อ ไปเล่นเองไหมเนี่ยอุ้ย ผ้าถุง นี่กุ้ง มันมีกุ้งอ๋อ2ไม้50นะครับไม้ละ25 บาท กุ้งใหญ่ อันนี้ข้าวจี่อุ้ยหนังควายหนังเค็มนะครับ เนี่ยมีร้านข้าวเนี่ยสามารถไปนั่งกินได้ คือร้านก็โอเคก็พอมีก็มีเยอะอยู่นะก็ไม่ถึงกับว่าแบบไม่มีนะทุกคนก็ได้เรื่อยๆเนาะสามารถที่จะมาเดินได้ถ้าแนะนำที่มาเดินแบบแล้วก็ร้านพอมีหน่อยก็จะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะอุ้ยก้อยหอยนา ก้อยหอยนาน่ากิน ฝั่งอย่างนี้ก็จะเป็นหอยโข่งนาลวกจิ้มอุ้ย น่ากินมาก เพราะว่า สมัยแบบอุ้ย สมัยก่อนนะพี่ชายชอบพากินนี่เขาจะมีออกเป็นอันนี้เป็นบ้านพักด้วยแล้วก็มี ของแบบ เป็นสร้อยข้อมือด้วยเนาะนี่คือถนนคนเดินนะด้านหลังที่เราเดินผ่านมานะฮะ อ๋อนี่ไง เป็นสร้อยข้อมือ มีหลายอย่าง ไปเดี๋ยวเราเดินต่อ อันนี้คือซื้อผ้าซื้อของนี่ มีอีกหนึ่งร้าน มะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราเดินมาดูนะแม่รัฐมะพร้าวแก้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวซื้อกลับบ้าน ซื้อให้พี่สาวถือไปบ้านด้วยเพราะว่าเอาไปฝากแม่อุ้ยหมูกรอบ เสื้อเชียงคาน <laughs> เรามีแล้วเสื้อเชียงคานว่าเรามาหลายรอบแล้วนะอุ้ยซื้ออันนี้กินดีกว่าซื้อน้ำลำไยดูดก่อน อยู่น้ำลำไย
น้ำลำไยไหมคะลำไย
พี่สาวไม่มาพี่สาวช้า ช้าตลอดช้าตลอดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอก่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มีเสื้อกล้ามเชียงคาน อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวรอก่อนเนี่ยมีเสื้อกางเกง150 บาทนะครับเกง150อันนี้อะไรป้องแป้งป้องแป้งอะฮันแนวเชียงคานอ๋อเอาไปแบบ หมุนแล้วมันก็ดังวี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 นะ ไหนอะ ไปเธอ ไปเร็ว น้ำลำไยกินน้ำลำไยก่อน แก้กระหาย ฮะ เนี่ยมากินน้ำลำไยกันก่อน <laughs> เสร็จครับ น้ำลำไยครับ กินไหม2 แก้วครับ เราแวะมากินน้ำลำไยก่อนนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากัน ตอนนี้ได้น้ำลำไยมาแล้วนะครับ1 แก้ว เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆก็คือตอนนี้หนักแล้วนะ <laughs> กะว่าจะแบบยังไม่ซื้อนะแต่ว่าเดินมาหิวน้ำไงเอ้ยพวงกุญแจ20 บาทเอง
ถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่าก็เลยให้เยอะสุด
เนี่ยเธอ20 บาทเป็นพวงกุญแจนะเดี๋ยวดูกัน พวงกุญแจน่ารักน่ารัก อุ้ยนี่มีแบบ มีอันนี้เนี่ยพวงกุญแจเป็นแบบมอเตอร์ไซค์20 บาท จากเชียงคานโอ้ย เอามอเตอร์ไซค์ไปฝากวินว่านนะ <laughs> เสื้อจัง นี่เลยเดี๋ยวเดินต่อไปโอ้ยคนเยอะคนเยอะ เมี่ยงคำอุ้ยเธอเดี๋ยวจะบอกว่าเมี่ยงคำที่นี่อร่อยมากเลยนะ
สตรอเบอรี่นึกถึงแม่ขึ้นมาทีเดียว
เมี่ยงคำอร่อย เนี่ยเดี๋ยวเดินก่อนแล้วระหว่างเดินนะเราก็อาจจะยังไม่ได้พูดอะไรเยอะเดี๋ยวเรากินน้ำลำไยก่อนนะ ไป อร่อยมาก อุ้ยนี่ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อน นี่มะพร้าวแก้วนะครับ มีมะพร้าวแก้วเกรด A นี่น้ำ เดี๋ยวลองเดิน ของฝากของฝาก อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ขนมจีน ขนมจีนเธอ เอาไปไว้กินที่บ้านไหม นี่ตอนนี้ก็คือ เนี่ยตอนนั้นเรามากินตำหลวงพระบางที่นี่แหละ อุ้ย เนี่ยมะพร้าวแก้ว วิเดี๋ยวเราจะอยากกินเมี่ยงคำ เนี่ย ไป ขี้เกียจ นี่มาด้านนี้อันนี้เฮือนหลวงพระบางนะครับเป็นร้านอาหาร อัลมอนด์แมคคาเดเมียอัลมอนด์แมคคาเดเมีย พอดีเลย วิอันนี้เป็นแบบว่า มันเผาอบชีส คนก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองเดินดู ของกินของกินนู่นเดินยาวไปถึงนู่นเลย มันจะยาวไปถึงวัดท่าครกนะครับ เฮ้ยอันนี้ก็คาเฟ่อิสระ วิริมน้ำด้วยตรงนู้นน่ะ สวยจ้ะ อันนี้เป็นร้านเฟอนะครับ ก็คือฝั่งทางตรงข้ามจะเป็นเฮือนหลวงพระบางเป็นอาหารอีสานอาหารลาวแต่นี่เป็นอาหารเวียดนามนะครับร้านเฝอ ก็คือเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะนี่รู้อีกนะเพราะว่ามากินร้านโน้นอุ้ยเนี่ยหมู อุ้ยหมูทอดน่ากินมาก
น่าทานมาก
เอาเดี๋ยวแบบเดี๋ยววนกลับมา
เพราะว่าตอนนี้เราต้องเดิน
เราเดินไปกัน อุ้ยเนี่ยของเปรี้ยว อู้ ไปเดินต่อเดินต่อนะครับอันนี้คือเป็น ร้านผ้าไทย คือตอนนี้เราอาจจะแบบว่าไทยไม่เยอะมากนะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นแบบบรรยากาศอะหลายๆจุดไปแล้ววิยำแหนม อันนี้ร้านบัวลอยอันนี้ร้านดังเลยนะ อุ้ย <laughs> ก่อน ก่อนที่ ก่อนไปกินข้าวกินบัวลอยก่อนไหม ร้านเขาดัง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์
อุ้ยก็สั่งก็ได้นะเนี่ยก็ใส่อันนั้นไป
เออ อ่ะ สั่งเห็นไหมคนพอมาปุ๊บเขาก็มากันเต็มเลยเนี่ยสั่งเป็นแบบ
บัวลอยกะทิ
สองชุดอะไรเงี้ย
เคี่ยวไข่ไหมล่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวให้พี่สาวไปสั่งเนาะเพราะว่า เรา บัวลอย โลดเลย เดี๋ยวเขาก็ทำอยู่ด้านหน้านะฮะ สามารถที่จะนั่งกินได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันมีบัวลอยกะทินะครับบัวลอยไข่หวานนะครับบัวลอยไข่เค็มบัวลอยไข่คู่เนี่ยก็จะราคาตามนี้เลยนะ อันนี้คือเป็นแบบร้านนะครับ ชื่อดังของเขาอยู่เนาะ ด้านในก็มีด้านนี้ก็มีเห็นไหม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่สาวสั่งก่อน เฮ้ยด้านนี้ก็น่ากินนะ อันนี้เป็นยำหอยนางรม60 บาทนะครับ แล้วก็มียำแหนมนะครับ ยำแหนมคลุก หรือว่าจะกินยำแหนมคลุกดี เออเนาะ แต่ว่าเราก็อยากกินอันนี้ด้วยนะ อยากกินข้าวหมูทอดเมื่อกี้ก็น่ากินนะ อันนี้ก็ของนิยมไทยนะครับ ก็เป็นแบบของใช้ หมอนเล็ก100 บาท ประมาณนี้นะครับทุกคน ให้ดูบรรยากาศกันตอนรอพี่สาวสั่ง <laughs> บัวลอย <laughs> แล้วก็มาเดินเล่นนี้น้ำปั่นก็มีนะครับ ส่วนมากคือตึกแถวนี้ก็จะเป็นที่พักหมดนะทำเป็นโฮมสเตย์นะครับ จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าจังหวัดไหนอ่ะมีแบบประมาณแบบนี้นะ อาจจะไม่ต้องริมโขงก็ได้อ่ะเรียบร้อยจ่ายแล้วเออเย่30 บาทปะ อันละ30เนี่ยเขา ดังอยู่
มีพัดมากอยากได้ไหมพัดอยู่บ้านร้อนมาก <laughs> เจ้าสีม่วง
เฮ้ยไอศครีม มีไอศครีม ร้านไอศครีม เนี่ยเห็นไหมพอซื้อน้ำซื้ออะไรมันก็เป็นภาระเลยนี่ นี่เขาวาดรูปนะครับ ชื่อดังวาดรูปด้วยปลายมีดนะฮะ เดินเดินเดิน คือตอนนี้คือว่าจะซื้อตอนกลับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเต็มมือแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อพริก น้ำลำไยน้ำลำไยก็มีหลายร้านอยู่เหมือนกัน เนี่ยเรายังเดินยาวๆไปตรงนู้นได้อยู่นะฮะ ก็คือคนก็ยัง ร้านก็ยังเยอะคนก็พอมีอยู่ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แน่นมาก ตอนนี้อยู่ที่เชียงคานซอย14นะครับ ลองเดินกัน ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เนี่ย เป็นกุ้งหอยปูปลาเนี่ยครับไม้ละ20 บาท เดี๋ยวเรามาเดิน เดี๋ยวเดินย้อนกลับเราก็จะเริ่มทยอยซื้อนะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆก็ยังไม่ได้อยากซื้อทันทีแต่ว่า เผลอตัว <laughs> พากันซื้อไปแล้วเมื่อกี้ ไอติม โอ้ยลูกชกนะครับ ลูกชกนี่คือหนึ่งต้นมันจะออกลูกแค่ครั้งเดียว พอออกลูกปุ๊บมันก็ตาย โอ้โห นี่อันนี้ก็คาเฟ่ เค้กครับ with a view นะ เคยมากินแล้ว นี่เค้กอุ้ยพรุ่งนี้เธอกลับ9 โมงอ๋อพรุ่งนี้พอเราใส่บาตรเสร็จปุ๊บอะเราก็ออกมากินข้าวตรงนี้เลย มากินข้าวเช้าแล้วก็มาแบบเดินเล่น พี่สาวต้องกลับเช้านะเพราะเขากลับนครราชสีมา เรากลับกรุงเทพ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นู่นก็เป็นซอยอีกซอยหนึ่งแต่ว่าถนนคนเดินเนี่ยจะอยู่ริมโขงนะครับ ก็ไม่ได้ริมมากนะก็ถัดมาซอยหนึ่ง เนี่ย ซื้อมะพร้าวแก้วไปกิน แต่ว่ามะพร้าวแก้วอะเราชอบแบบ เราชอบเกรด B เขาจะมีเกรด A เกรด B เกรด C อะไรเงี้ยเราชอบเกรด B เพราะเกรด A มันนิ่มเกินมันนิ่มแบบมันก็อร่อยเลยนะมันนิ่มเราชอบแบบให้มันมีความแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเป็นเกรด B แล้วที่สำคัญเมี่ยงคำที่นี่อร่อยนะ กินเมี่ยงคำที่นี่แบบว่าชิลมาก ฟินมาก นู่น น่าเกือบจะสุดทางละ เดี๋ยวตอนขากลับก็เดี๋ยวจะช้อปปิ้ง แต่ว่าตอนขากลับก็เดี๋ยวเราจะเป็นการถ่าย ลง เพจแทนนะครับ ขากลับก็ ถ้าใครจะดูตอนเดินกลับก็คือต้องไปดูในเพจ Sunny ontour นะ อุ้ย ร้านค้าก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าเราต้องไปกินเดี๋ยวไปสุดทางนี้เลยไปกินน้ำให้หมดก่อนเราจะได้ทิ้งแก้วเฮ้ยนี่ร้านนี้เนี่ยน่ารักน่ารัก เฮ้ยมีหอยทอดเฮ้ยหรือว่าชวนพี่กินตรงนี้เลยดีกว่าเนี่ยมีหอยทอดมีตำไทยมีอะไรอยู่นะกินข้าวตรงนี้เลยดีกว่าเธอ กินข้าวตรงนี้เลยกินข้าวตรงนี้เลยไหมเนี่ยน่ารักนี่เห็นไหมมีราดหน้าผัดซีอิ๊วข้าวเหนียวไก่ทอดส้มตำมีหมดเลยเนี่ย กินข้าวเลยดีกว่า กินเสร็จปุ๊บก็จะได้ไป หรือว่าย้อนกลับมาค่อยมากิน
ก็ได้
เดินไปสุดๆแล้วก็ย้อนกลับมาค่อยมากิน ไป เดินเดิน ข้าวจี่ จะกินเมี่ยงคำ อร่อยมาก ในร้านเฮ้ยทำไมแน่นจังเลยร้านนี้ ร้านนี้เรียกสมปิ สมปิ มันแปลว่าอะไร เรารู้ในแบบ feel ภาษาอีสานนะเรารู้ว่ามันคืออะไรมันแปลว่าอะไรสมปิ ทุกอย่างอันนี้เหรอ เธอก็พูดไปสมปิ มันแปลว่าอะไรวะเฮ้ยเนี่ยแบบเยอะมากเลย ของฝาก ให้เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อร้าน นี่เขาทำสดๆให้ดูเลย เป็นสี มะพร้าว ผลิตใหม่รสดั้งเดิมนี่มีเกรด A มีเกรด B เกรด C อะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวลองเดินกัน มีกรอบอะไรอย่างงี้ด้วยอุ้ยเราต้องซื้อ มะพร้าวแก้วไป กรุงเทพนะ ให้เพื่อนเนี่ยโคกวุ้น ให้เพื่อนกินด้วยไม่งั้นเดี๋ยว จะบ่นอีกว่าไปเชียงคานแล้วไม่ซื้อมาให้กินเลย ดูคน หลังจากที่ เราเดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ ดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้ ร้านค้าเยอะมากเลยนะ โอ้ คือน่าจะประมาณแบบเป็นกิโลได้นะ คุยเรื่องเสื้อเขาก็สวยอยู่นะ นี่อีกไม่ไกลก็น่าจะถึงวัดท่าครกแล้วโอ้โห มีเบียร์วุ้นมีแบบว่าเหล้าเป็นไหด้วยสุดยอดอะ โอ้คุณลุง ไปเดินต่อนะฮะ บางร้านเขาก็ คือเนี่ยมันเป็นแบบวัน ที่เรามานี่เป็นวันศุกร์นะครับฉะนั้นคนก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับวันเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็ร้านค้าก็เยอะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แน่นไม่ได้เบียดอะไรกันขนาดนั้น ร้านแบบว่า ร้านของกินร้านอะไรเงี้ยเต็มเลย เดี๋ยวลองเดิน อุ้ยลูกชิ้นก็น่ากินแล้ว เริ่มคิดอยู่ว่าจะซื้อแบบของกินอะไรอย่างหลายอย่าง ซื้อแบบหลายๆอย่างไปกินหรือว่าเราจะไปกินที่ร้านแล้วกินที่ร้านเราก็จะกินได้อย่างเดียว ไอติมกะทิ น้ำมะพร้าวนะครับ พวงกุญแจ เนี่ยร้านเสื้อผ้าอุ้ยร้านน้ำไอเนี้ยเยอะมากเลย ไปเดินเดินเดินอุ้ย นี่ พวกมันเป็นแบบ เป็นสีสีเนาะ มะพร้าวแก้ว มีสีแบบสีสันหลายอย่าง ยาวไปยาวไป ยังไม่จบยังไม่จบ ยังเดินได้อยู่ เดินได้อีก เมี่ยงคำจะซื้อเมี่ยงคำไปกินนะครับเวลามาที่นี่เราชอบกินเมี่ยงคำ เขาทำอร่อยดี หมูยอ ตอนนี้อยู่ที่ซอย19นะครับ ฮะ ซอย19ร้านนวด โอ้เนี่ยมีแบบชุดอะไรต่างๆนานา อ๋อนี่เป็นร้านนวดนะเวลาแบบปวดขาอะไรเงี้ยก็มาให้เขานวดได้ นี่เป็น หอย พวกกุ้งหอยปูปลา อันนี้ หุยนี่ไง4ห่อ109ห่อ200ไปเดินต่อเว้ย จะว่าไปคือชาวต่างชาติก็มาเยอะพอสมควรนะจริงๆเอาจริงๆชาวต่างชาติเขาชอบวัฒนธรรมที่มันเป็นแบบว่าวัฒนธรรมไทยเป็นแบบ บ้านๆเป็นแบบสไตล์ไทยอะไรเงี้ยนะฉะนั้นก็คือถ้าแบบแถวไหนนะมีเป็น หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำเป็นถนนคนเดินได้นะ อันนี้คือเชียงคานเขาก็ทำเป็นถนนคนเดินแล้วก็เป็นระยะทางไกลถ้าชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันแบบทำให้มัน น่าเดินซึ่งเอาจริงๆในเชียงคานเขาก็ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะมันก็เป็นแบบแค่อยู่ริมโขงอะไรเงี้ยแต่เขาทำให้มันเป็นจุดไฮไลท์ได้ที่มีถนนคนเดินเชียงคานอะไรเงี้ยพอคนเข้ามาแล้วก็มาเดินถนนแล้วมีของขายมีบรรยากาศที่แบบน่าสนใจนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็สร้างรายได้ให้สู่ชุมชนอย่างเงี้ยนะฮะ ชาวบ้านก็มี อาชีพค้าขายขายสินค้าขายของอะไรเงี้ยต่างๆได้ด้วยนะฮะ ลองดู นี่ อันนี้คือวัดท่าครกนะครับอยู่ด้านท้ายๆของถนนคนเดินแล้วล่ะ เนี่ยพาไปเดินดู นี่ด้านนี้ นู่นด้านใน ของข้าวหมาก กินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวเมา ข้าวหมากเรากินไม่ได้ อุ้ยนี่มีแบบ แมงกะพรุน แมงกะพรุนก็อยากกินเนาะมันแบบกรุบกรุบ คือตอนนี้มันยังไม่ได้กินอะไรไงมันก็จะเห็นอะไรก็หิวหิว แต่ว่าพอกินไปสักอย่างหนึ่งก็แน่นแล้ว ไปเดิน ครับ <laughs> ไข่หมึกได้ครับ ไข่ปลาหมึกห่อใบตองย่างครับ อ๋อสุดแล้วนะครับอันนี้คือ สุดทางตรงวัดท่าคกนะพิซซ่านะฮะ อันนี้ก็ฝั่งนู้นก็เข้ามาเนี่ยตอนนั้นที่เราแบบ <laughs> มาปั่นครั้งแรกที่เรามาปั่นจักรยานกับโปโป้ไปฝั่งนี้แหละแล้วก็ปั่นไปนู่นปั่นไปคิดดูนะปั่นจักรยานสองคนไป อะไรนะ อะไรอะอะไรแบบ กุดๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> ปั่นกันไปไกลมากแล้วก็ปั่นกลับอะสงสารมากพอครั้งที่สองที่มาก็เลยเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็พาขับไปเที่ยวนะฮะ เนี่ย อันนี้คือถนนชายโขงนะครับถ้าใครมาก็มาเดินเล่นอะไรแถวๆนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราแวะไปทางนี้ดีกว่า ไปเดี๋ยวไปกินน้ำให้หมดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินซื้อของแล้วก็กลับไปที่พักนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดินกลับไปก็จะเริ่มทยอยซื้อของกินละ นี่เลยไปเดินต่ออุ้ย มีเป็นแบบว่าหอนาฬิกาเหรอ feel หอนาฬิกาเชียงคานอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ บริเวณริมน้ำนะครับมีพญานาคเนี่ยเลยด้วย ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศถนนคนเดินจังหวัด ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีใครอยากให้ไปไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้ามีตังค์เดี๋ยวไป